สีสันใหม่ของการชมโทรทัศน์ระบบดิจิตอล High Definition ทางไทย PBS ผ่านการรับสัญญาณจากดาวเทียมไทยคม 5
เป็นภาพที่น่าตื่นตาไม่น้อยเลยค่ะ
แล้วก็มีถั่วแขกผัดน้ำผึ้ง
เต็มตาเต็มอารมณ์ด้วยภาพและเสียงที่คมชัด แตกต่างกว่าที่เคยเห็น รับชมไทย PBS HD โดยตรวจสอบอุปกรณ์ของท่านดังนี้ จานดาวเทียมต้องมีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ต่ำกว่า 1.5 เมตร กล่องรับสัญญาณดาวเทียมระบบ DVB S2 และมีช่องต่อ HDMI เครื่องรับโทรทัศน์รองรับระบบ HD หลังจากนั้นตั้งค่าเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมที่ Frequency 4012 MHz Symbol Rate 6.400 Mega Symbol Polarization Vertical FEC 3/4 สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สำนักวิศวกรรมโทร 027902314-5 เพราะเทคโนโลยีไม่เคยหยุดนิ่ง เราจึงค้นหาสิ่งดีๆ มาให้คุณ